สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมียญี่ปุ่นชวนเรียน อี พี ที่ สิบห้า มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตัวอักษรตัวอึ้นกันนะคะ ตัวอึ้นจะเป็นตัวสะกดในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอึ้นจะไม่ได้เป็นตัวอักษรที่ขึ้นเป็นตัวแรกเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวสะกด จะแทนด้วยเสียงคือตอนที่เหมียวสอนไปเนี่ย ส่วนมากจะแทนด้วยเสียง N หรือว่าเทียบกับภาษาไทยก็คือนอหนูนะคะ นอหนู งองู เอ็น จี แล้วก็มอม้าก็คือตัว M นะคะ มันจะออกได้สามเสียงค่ะ มันจะมีกฎของมันอยู่ เดี๋ยวเรามาเรียนกฎกันเลยนะคะ มาดูกันที่กฎข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ตัวอึ้นนะคะ จะออกเสียงเป็นตัวสะกดนอหนู หรือว่า N นะคะ แทนด้วยตัวโรมันจิ ก็ต่อเมื่อ อึ้นจะอยู่หน้าเสียง N เสียง T เสียง D เสียง J เสียง R แล้วก็เสียง S นะคะ หรือว่าจะดูแบบว่า อึ้นอยู่หน้าวรรคทะ วรรคดะ วรรคละ วรรคนะ ก็ได้นะคะ จำแบบนี้ก็ได้ค่ะ จำว่า อึ้นจะเป็นตัวสะกดนอหนูหรือ N เมื่อ อึ้นอยู่หน้าเสียง N T D J R S หรืออึ้นอยู่หน้าวรรคทะดะ ละนะนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นคำว่า เซนตากุ เซนตากุนะคะ แปลว่า ซักผ้านะคะ แทนด้วยตัวโรมันจิเซก็ เอส อี อึ้นก็ N ใช่ไหมคะ ทะก็ T A คุก็ K U ขออนุญาตเขียนภาษาไทยนะ เซนตากุ เซนตากุนะคะ เรามาดูกันเลย นี่เห็นไหม อันนี้ตัวอึ้น อึ้นอยู่หน้าเสียง ทะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ อยู่หน้าวรรคทะ อยู่หน้าออกเสียง ที ก็เลยแทนด้วยตัว N หรือว่าเป็นตัวสะกด ตัวนอหนูนะคะ เข้าใจไหมคะ นี่นะคะ เซนตากุ เซนตากุ ตัวอื้นจะเป็นตัวสะกดนอหนู เมื่ออยู่หน้าวรรคทะ วรรคดะ วรรคละ วรรคนะ หรืออื้นจะเป็นตัวสะกดนอหนูต่อเมื่อ อยู่หน้าเสียง N T D J R S เซนตากุนะคะเพื่อนๆ แปลว่าซักผ้า เอ่อเหมียวจะ ขอย้ำเรื่องตัว ทะตัวนี้นะคะ ตัวทะตัวนี้ จะออกเสียงเป็นตอเต่าใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น จะออกเสียงเป็นตอเต่าต่อเมื่อ เอ่อ อยู่ เป็นตัวที่สองที่สามนะคะ แต่ว่าจะออกเสียงเป็น ทะเมื่ออยู่ต้นพยัญชนะนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยแมวเคยสอนไปตอนที่เรียนวรรค ทะนะคะ อย่างเช่นคำว่า ทักคุซัง แปลว่า มากหรือเยอะนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าทักคุซังตัวเนี้ย ทักคุ ทักคุซังตัวเนี้ย มันจะออกเป็นเสียงทอทหาร เพราะว่ามันอยู่ต้นพยางค์นะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ต้นพยางค์ตัวทะจะออกเป็นเสียงต่อเต่านะคะ อยู่ต้นพยางค์ออกเป็นเสียงทอทหาร ไม่ได้อยู่ต้นพยางค์ออกเป็นเสียงต่อเต่า จำได้เนาะ แล้วก็ คำศัพท์อีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะคำว่า อุนโด อุนโดนะคะเพื่อนๆ อุก็ตัว U ใช่ไหม อุนก็ N D เอ่อโดก็ D O อุนโดนะคะ แปลว่าออกกำลังกายค่ะ ตัวอื้นนะคะ ตัวอื้น อยู่หน้าวรรคดะ ก็คือตัวนี้ นะคะ อื้นอยู่หน้าวรรคดะ หรือว่า อยู่หน้าเสียงดีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สังเกตเห็นเนาะ จะเป็นตัวสะกด ตัว N หรือว่านอหนูในภาษาไทยนะคะ อุนโด แปลว่าออกกำลังกายค่ะ มาดูกฎข้อที่สองกันนะคะเพื่อนๆ กฎข้อที่สองตัวอื้นจะเป็นตัวสะกดงองู ก็ต่อเมื่ออยู่หน้าเสียง เอ็น จี เสียง K เสียง G เสียง W นะคะ จะเป็นตัวสะกดนงองูหรือในตัวโรมันจิก็คือ เอ็น จี นะคะ ก็ต่อเมื่ออื้นอยู่หน้าเสียง เอ็น จี อยู่หน้าเสียง K อยู่หน้าเสียง G อยู่หน้าเสียง W หรืออื้นอยู่หน้าวรรคคะ แล้วก็วรรคกะนะคะ จะออกจะเป็นตัวสะกดงองูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ คำว่าเทงกิ แปลว่าอากาศ เทงกิเทก็ ที อี อึ้นในที่นี้แทนด้วย เอ็น จี คิก็ เค ไอ นะคะ ภาษาไทยนะคะ เทงกินะคะ เห็นไหมคะว่า หน้าเสียงอึ้นนะคะ อึ้นนะคะ อยู่หน้าเสียงคิก็คือนี่นะคะ อยู่หน้าเสียง เค อยู่หน้าวรรคคะใช่ไหมคะเพื่อนๆคะคีคุเคโคนะคะ อยู่หน้าวรรคคะจะออกเสียงเป็น เอ็น จี หรือว่างองูนั่นเองค่ะ เทงกิ อากาศ มาดูคำศัพท์อีกตัวนะคะเพื่อนๆ คำว่า ลิงโก ลิงโก แปลว่าแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะเพื่อนๆ แทนด้วยตัวโรมันจินะคะ ลิก็ อาร์ ไอ อึนก็ เอ็น จี โกก็ จี โอ ใช่ไหมคะ ลิงโกนะคะ เห็นไหมคะว่า อึ้นอยู่หน้าเสียง อึ้นนะคะ อยู่หน้าเสียงโก ก็คือเสียงนี่ค่ะ เสียง G วรรคอยู่หน้าวรรคกะนะคะ กะ กิ กุ เกะ โก นะคะ อยู่หน้าวรรคกะ ก็เลยออกเป็นเสียง เอ็น จี หรือว่างองูนั่นเองนะคะ ลิงโก แอปเปิล ต่อไปมาดูกฎข้อที่สามกันนะคะเพื่อนๆ ตัวอึ้นนะคะ จะเป็นตัวสะกดมอม้า หรือว่าแทนด้วยโรมันจิก็คือ M นะคะ จะเป็นตัวสะกดมอม้าต่อเมื่ออึ้นอยู่หน้าเสียง M เสียง P เสียง B นะคะ อึ้นจะเป็นตัวสะกดมอม้าต่อเมื่ออยู่หน้าเสียง M เสียง P แล้วก็เสียง B นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสะกดมอม้าต่อเมื่ออยู่หน้าวรรค มะนะคะ วรรค บะ แล้วก็วรรค ปะนะคะเพื่อนๆ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำว่าชิมบุนนะคะเพื่อนๆ ชิมบุนแปลว่า หนังสือพิมพ์ ชิก็ S H I ใช่ไหมคะ N ก็ M อึ้นก็แทนด้วย M นะคะ บุนก็ B U N นะคะ ชิมบุน ขออนุญาตเขียนภาษาไทย ให้คนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเนาะ นี่ชิมบุน ตัวอึ้นของเรานะคะ เห็นไหมคะ ว่า อึ้นอยู่หน้าเสียง เสียง B นี่บุก็คือเสียง B บุ ก็นี่นะคะ บะ อยู่หน้าวรรค บะ บิ บุ เบ โบ ใช่ไหมคะ จะออกเป็นเสียง M หรือเสียงมอม้านะคะ ชิมบุน ทวนนะคะ อึ้นอยู่หน้าเสียงตัว B ก็เลยออกเสียงเป็นมอม้านะคะ อึ้นอยู่หน้าวรรคบะนะคะ วรรคบะก็คือนี่ บาบีบูเบโบนะคะ จะออกเป็นเสียง ตัว M หรือว่าเสียงมอม้านะคะ ชิมบุน หนังสือพิมพ์ คำนะคะเพื่อนๆคำว่า เอ็มปิซึ เอ็มปิซึนะคะ แปลว่าดินสอค่ะ เอ็มปิซึแทนด้วยตัวโรมันจิ เอก็ E ใช่ไหมคะ อึ้นตัวนี้แทนด้วย M ปิก็ P I ซึก็ T S U นะคะ ภาษาไทยนะคะ เอ็มปิซึ เอ็มปิซึนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าอึ้นนะคะ อยู่หน้าเสียง อึ้นนะคะ อยู่หน้าเสียง P นี่ อึ้นอยู่หน้าวรรคปะนะคะ ปะ ปี ปู เป โป นะคะ อึ้นอยู่หน้าเสียงปะ ก็เลยเป็นตัวสะกด M หรือว่า มอม้าในภาษาไทยนะคะ นะคะ เอ็มปิสึดินสอ แล้วก็ตัวอึ้นนะคะ ที่อยู่เป็นตัว พยางค์ท้ายสุดของคำนะคะ อย่างเช่นคำว่านิฮงหรือว่าคำว่า อุด้งนะคะ ส่วนมากอื้นตัวเนี้ยจะออกเป็นเสียงนอหนูหรืององูนะคะ N หรือ เอ็น จี นะคะ ถ้าอยู่ท้าย เป็นพยางค์ตัวสุดท้าย ส่วนมากจะออกเป็นเสียงนอหนูหรืององูนะคะ หรือว่าฮิรากานะ เอ้ยโรมันจิก็ N หรือ เอ็น จี นะคะนิฮงนิฮงจะเป็นเสียงงองูเนาะ อุด้ง อุด้งก็งองูเหมือนกัน นี้นะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กฎเกณฑ์การตัวสะกดของตัวอึ้นนะคะ ว่าจะออกเป็นเสียงนอหนูงองูหรือมอม้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ถ้าใครไม่ไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องมาจำกฎเกณฑ์พวกนี้ก็ได้ เพราะว่าโดยปกติเจ้าของภาษาคนญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ว่าเราจะออกเสียงเป็นนอหนูงองูมอม้าเขาก็ได้ยินเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ตัวอึ้นของเขาเนี่ยเขาก็คิดว่ามันมีอยู่เสียงเดียวก็คือเสียงอึ้นนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆออกเสียงไปตามอัตโนมัติออกเสียงไปตามธรรมชาติของริมฝีปากของเราเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตแล้วก็คอยฟังเอานะคะว่าคนญี่ปุ่นอะคำคำเนี้ยเขาออกเสียงเป็นตัวนอหนูงองูมอม้าเราก็เรียนเรียนที่เขาออกเสียงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาลองฟังเสียงคนญี่ปุ่นกันดูนะคะ
はい。限度、漫画、親戚、人気、年末、団子、散歩、栓抜き、本棚、先日、女、論文、管理、専門、原則。